โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของงวดใหม่ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดของ แม่ทำเนียน lotery สำหรับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับ มี ห้าเก้า สองเก้า สี่ห้า สองหก แปดเก้า เก้าหก หนึ่งสาม ศูนย์สอง สองแปด และศูนย์สี่นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็คือห้าเก้า อันดับที่สองก็คือสี่ห้านะครับ งวดที่แล้วอยู่ในสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนก็เข้านะครับ ให้มามีเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ก็เข้าสองตารางนะครับ ต่อมาข้างๆกันฝั่งขวามือนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นเก้าสิบหกปี วันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ที่ยี่สิบ ประสูติวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองสี่เจ็ดศูนย์ พรรษาเจ็ดสิบหก ครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปี วันมรณภาพสมเด็จพุทธาจารย์โต ยี่สิบสอง มิถุนายน สองสี่หนึ่งห้า อายุ แปดสิบสี่ ปี หกสิบสี่ พรรษา เลขมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระราชสมภพวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าสองหนึ่ง พระชนมายุ สี่สิบห้า พรรษา ศูนย์ สาม สาม หก สี่ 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 ห้า สาม สี่ ห้า และ ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เลขมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปี วันอนันทมหิดล วันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่แปด พระราชสมภพวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองสี่หกแปด สวรรคตวันที่ เก้า มิถุนายน สองสี่แปดเก้า ยี่สิบ พรรษา สามสิบเอ็ด ปีรำลึกพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่ง เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าศูนย์สี่ อายุนับถึงปัจจุบัน หกสิบสอง ปี เสียชีวิตวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าสามห้า ขณะนั้นอายุ สามสิบ ย่าง สามสิบเอ็ด ปี เลขดับ สิบ หน่วยบน ให้ดับ เก้า เลขดับล่าง ให้ดับ เก้า ต่อลงมาข้างล่างนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นของอาจารย์กก หรือว่าอาจารย์กก ชุดสามตัวมี ศูนย์ เก้า สาม สอง หก สาม ห้า เก้า แปด และ เก้า หก แปด นะครับ ชุดสองตัวมี หก ศูนย์ หก สาม หก ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า และ เก้า แปด ระวังเบิ้ล หก หก กับ เก้า เก้า ต่อมาข้างๆกันเลยนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางของเลขนำลาภ ชุดสองตัวบนมี หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สาม และ ห้า เจ็ด ชุดสามตัวบน มี สาม หนึ่ง เจ็ด กับ สาม ห้า เจ็ด นะครับ ชุดสองตัวล่างมี ห้า สอง ห้า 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 เก้า หก เก้า หก ห้า และ หก สอง นะครับ ต่อมาข้างๆกันนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางของม้าสีหมอก ชุดสองตัวบนมี สาม สี่ สาม แปด หก สี่ และ หก แปด ชุดสองตัวล่าง มี สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า และ สี่ เก้า นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้ามีตัวที่ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง เลขเด็ดที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ